ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยกันนะ
คณะศิษยานุศิษย์รวมศรัทธากตัญญูบูชาธรรม แปดสิบสี่ ปีหลวงพ่อทัตตชีโว ด้วยการจัดพิธีปิดแผ่นทองรูปเหมือน พระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโรพระผู้ปราบมาร เพื่ออัญเชิญประดิษฐาน ณ วัดพระธรรมกายชิคาโก ประเทศสหรัฐอเมริกา พร้อมทางพิธีปิดแผ่นทอง ป้ายอาคารปฏิบัติธรรม แก้วธรรมชัยรัตนอนันต์ บูชาธรรม แปดสิบ ปี หลวงพ่อธัมมชโย เพื่ออัญเชิญประดิษฐาน ณ วัดพระธรรมกายเทนเนสซี ประเทศสหรัฐอเมริกา ณ อาคารปลูกศรัทธาวัดพระธรรมกาย โดยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโวเป็นประธานสงฆ์ ส่วนกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรสวนี หิรัญยศิริ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในโอกาสนี้ยังได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง พร้อมด้วยพระครูวิจิตรอาภากร เจ้าคณะอำเภอคลองหลวง ได้มาร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้ด้วย โดยคณะสงฆ์และสาธุชน ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ทั้งยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย เพื่อกลั่นกายวาจาและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส พร้อมกันนี้หลวงพ่อทัตตชีโวท่านประธานสงฆ์ก็ได้ประกอบพิธีปิดแผ่นทองรูปเหมือน พระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโรพระผู้ปราบมารเป็นปฐมฤกษ์ ก่อนที่พระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดเขียนเขต พระอารามหลวง พร้อมด้วยพระครูวิจิตรอาภากร เจ้าคณะอำเภอคลองหลวง จะได้ปิดแผ่นทองที่รูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโรพระผู้ปราบมาร จากนั้นกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรสวนีหิรัญยศิริ ได้นำกล่าวคำถวายแผ่นทอง มหารัตนนามสวรรค์อนันตมงคล ทั้งยังได้น้อมถวายแผ่นทอง มหารัตนนามสวรรค์อนันตมงคล และปัจจัยร่วมบุญถวายวัดพระธรรมกายชิคาโก และวัดพระธรรมกายเทนเนสซีแด่ท่านประธานสงฆ์ ต่อมาท่านประธานสงฆ์ได้จารึกมงคลนามลงบนแผ่นทอง มหารัตนนามสวรรค์อนันตมงคล ทั้งยังได้ประดิษฐานดวงแก้วมหามงคล ที่แกนกลางจากแก้ว กล่องบรรจุแผ่น และประดิษฐานแผ่นทอง มหารัตนนามสวรรค์อนันตมงคลเป็นปฐมฤกษ์ พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้ปิดแผ่นทอง และมอบกล่องบรรจุแผ่นทอง มหารัตนนามสวรรค์อนันตมงคล ให้แก่พระครูใบดีกาวุฒิพงศ์วุฒิวังโส เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายชิคาโก ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีปิดแผ่นทองป้ายอาคารปฏิบัติธรรม แก้วธรรมชัยรัตนอนันต์ เพื่ออัญเชิญประดิษฐานณวัดพระธรรมกายเทนเนสซี ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยท่านประธานสงฆ์ได้ประกอบพิธีปิดแผ่นทองป้ายอาคารปฏิบัติธรรม แก้วธรรมชัยรัตนอนันต์เป็นปฐมฤกษ์ ตามด้วยพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง พร้อมด้วยพระครูวิจิตรอาภากร เจ้าคณะอำเภอคลองหลวง ก็ได้ร่วมกันปิดแผ่นทองตามลำดับ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้มอบผ้าไตร โครงการอุปสมบทหมู่บูชาธรรม แปดสิบ ปี หลวงพ่อธรรมชโย ณ วัดพระธรรมกายฮ่องกง เขตบริหารการปกครองพิเศษฮ่องกง แก่พระครูสังฆภารวิสิทธิ์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายฮ่องกง และในโอกาสนี้คณะสงฆ์พร้อมคณะเจ้าภาพและสาธุชนที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ ยังได้ร่วมกันประกอบพิธีมุทิตา เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบสี่ ปีหลวงพ่อทัตตชีโว โดยคณะสงฆ์ได้ถวายพานดอกไม้ พร้อมด้วยจตุปัจจัยไทยธรรม ส่วนผู้แทนสาธุชน และนางสาวอภิสราเกตอิน นายอำเภอคลองหลวง ก็ได้น้อมถวายพานดอกไม้ และจตุปัจจัยไทยธรรม แด่หลวงพ่อทัตตชีโว ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคน เพราะต่างทราบดีว่าหลวงพ่อทัตตชีโว ท่านได้ทำงานเพื่อพระพุทธศาสนามาโดยตลอด และตลอดระยะเวลาอันยาวนานที่ผ่านมา ไม่ว่าจะต้องตรากตรำทำหน้าที่ หรือมีอุปสรรคมากน้อยเพียงใด ก็ยังไม่เคยมีใครได้ยินคำว่าเหนื่อย หรือท้อ หลุดออกจากปากของหลวงพ่อแม้เพียงสักครั้ง ท่านได้ทุ่มเททำงานสร้างบารมีอย่างสุดชีวิต ทั้งการฝึกฝนอบรมตน ให้งดงามตามพระธรรมวินัย และการสั่งสอนผู้อื่นให้รู้ตาม ตลอดจนการสร้างวัด สร้างพระ สร้างคน และสร้างสันติสุขแก่ชาวโลกค่ะ
หลวงพี่ก็มีความรู้สึกนะปลาบปลื้มใจนะเป็นอย่างยิ่งเลยนะในวันนี้ที่ได้รับนะมอบรูปเหมือน นะหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีเพื่อที่จะไปประดิษฐานณวัดธรรมกายชิคาโกนะในอนาคตอันใกล้นี้นะซึ่งทางวัดเองก็จะได้จัดเตรียมสร้างห้อง นะเพื่อเพื่อที่จะเป็นที่ประดิษฐานหลวงปู่นะเพื่อที่จะใช้นะห้องนี้ในการประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นศูนย์รวมใจ นะที่จะช่วยกันเผยแผ่ศาสนาวิชาธรรมกายนะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นชาว พุทธหรือว่า ชาวท้องถิ่นนะที่จะมานะกราบมาไหว้นะหลวงปู่นะก็จะได้มา สักการะบูชาแล้วก็ได้ปฏิบัติปฏิบัติธรรม นะแล้วก็ได้รู้จักนะศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด นะให้ได้เข้าถึงวิชาธรรมกายนะเพื่อเผยแผ่พุทธศาสนาธรรมกายนะให้ ยิ่งยิ่งขึ้นไป
วันนี้ก็เป็นวันมหาปิติของชาววัดพระธรรมกายเทนเนสซี ประเทศสหรัฐอเมริกาที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตะได้เมตตาปิดแผ่นทองที่ป้ายแก้วธรรมชัยรัตนอนันต์ซึ่งมงคลนามนี้ คุณครูไม่ใหญ่ได้มอบให้ชาววัดธรรมกายดีซี และก็อาคารหลังนี้แก้วธรรมชัยรัตนอนันต์สร้างมาเพื่อบูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย อาคารหลังนี้ได้รับอนุมัติจากทางบ้านเมืองให้สร้างขึ้นมา เพื่อประกอบพิธีในการที่จะสร้างบุญกุศลของชาวพุทธ และ ได้เปิดคลาสสมาธิให้กับชาวท้องถิ่น ผู้ที่สนใจการปฏิบัติธรรม ซึ่งจะนำให้ทุกคนนั้นเข้าไปสู่ความสุขที่แท้จริง ได้ค้นพบสันติภาพที่แท้จริง ตามมโนปณิธานของหลวงพ่อและมหาปูชนียาจารย์ วัดพระธรรมกายเทนเนสซีของเราได้ก่อสร้างขึ้นมา รอคอยมาถึง สิบสอง ปี บัดนี้ชิตังเมสำเร็จแล้วพวกเราภาคภูมิใจ อาคารหลังนี้ไม่ใช่เป็นความสำเร็จของหลวงพี่รูปเดียว หรือท่านใดท่านหนึ่ง แต่เป็นความสำเร็จของหมู่คณะวัดพระธรรมกายเทนเนสซี ที่รวมจิตรวมใจรวมกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญาความรู้ความสามารถทั้งหมดที่ทุ่มเทให้เกิดอาคารหลังนี้ ดังนั้นอาคารหลังนี้จึงเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคน
รู้สึกปลาบปลื้มและก็ยินดีมากในครั้งนี้ที่ได้มา รับจีวรจากมือของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว แล้วก็เป็นวันที่เราจะได้บูชาธรรมท่านด้วย เพราะว่าเป็นวันวาระวันคล้ายวันเกิดอายุวัฒนมงคล แปดสิบสี่ ปีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วย ซึ่งพระไตรในครั้งนี้ก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ซึ่ง เป็นโครงการบวชอุปสมบทหมู่ อายุ แปดสิบ ปี อายุวัฒนมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นการบูชาธรรม เป็นการบวชครั้งแรกของวัดพระธรรมกายฮ่องกง ซึ่งก่อนหน้านี้เองเนี่ยเราบวชเฉพาะสามเณร แต่ครั้งนี้ก็มีญาติโยมศรัทธาทั้งที่เป็นชาวไทยเอง และเป็นชาวฮ่องกงเอง อย่างละครึ่งก็มาบวชประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ รูป และครั้งนี้ก็ได้ความเมตตาของพระเดชพระคุณพระพรหมดิลกวัดสามพระยาวรวิหารกรุงเทพมหานคร มาเป็นพระอุปัชฌาย์ในครั้งนี้ด้วย แล้วก็มี เจ้าคุณวิโรเจ้าคุณบัณฑิตไปเป็นพระอุปัชฌาย์ในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งหลวงพี่ก็จะได้เอาบุญมาฝากแล้วก็น้อมถวายกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ แล้วก็เอาบุญมาฝากกับ สาธุชนทั่วโลกทุกท่านก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านมาณโอกาสนี้นะ
กราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ติดตามรับชมคลิปข่าวจากบุญ News ในทุกๆช่องทาง เพื่อให้ทุกท่านนั้นได้อัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาจากทั่วทุกมุมโลก ไปพร้อมๆกับบุญ News ค่ะ